สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพา มาดู ดอกต้นผักหวานครับ ผักหวานป่านะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น ต้น ประมาณ 6 ปีครับ แต่ว่าเพิ่งโต นะครับ ก็จะมีดอกขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าต้นก็จะประมาณ น่าจะเท่าแขนนะครับ เท่าแขนเด็ก แต่ว่าเริ่มมี ดอกขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ